สารพันข่าวสารวันนี้ ชมสีสันจากงานแฟชั่นโชว์ขยะรีไซเคิลจังหวัดมหาสารคาม จากนั้นพบกับลูกจระเข้ติดตะข่ายดักปลาชาวบ้านที่จังหวัดลำปาง และปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปล่องเรือหารักเฮ้ยล่องเรือตกหมึกตอนกลางคืนที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ ครับ
ไปเริ่มต้นข่าวกันเลยดีกว่านะวันนี้นะวันนี้
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ข่าวเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เยอะกว่าทุกวันไหม
ก็ไม่เหมือนไม่มากกว่าทุกวัน แต่ว่าสาระเนี่ยเยอะกว่าทุกวันวันนี้ค่ะ
ไปเริ่มเรื่องแรกกันในวงการแฟชั่นโชว์
โห
ระดับประเทศใช่ไหมระดับจังหวัด
ไม่ผิดรายการนะ เรา Thailand Only บ้านๆพอนะพี่
ไม่ผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าแฟชั่นโชว์ที่ว่าเนี่ยได้ทั้งคุณค่าได้ทั้งมูลค่าแล้วก็ไอเดียด้วย
ค่ะ โอ้โห
แถมยังเป็นการช่วยโลกร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ช่วยลดปัญหาโลกร้อนเนี่ย
ช่วยลด <laughs> โอเค
นะครับที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเขาจัดแฟชั่นโชว์ที่ได้ไอเดียมาจากการนำเอาสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วหรือขยะนี่แหละนำมารีไซเคิลนะครับเป็นชุดแฟชั่นได้สุดเก๋จริงๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยว่ามีไอเดียแบบไหนกันบ้างนะคะนี่โอ้ยนี่ชุดแต่งงานชัด
นี่นะครับ นี่นะครับ ใช่ไหมชุดเจ้าสาวเหรอ
ๆ สวยมาก
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ครับกับงานประกวด
ค่ะ
Miss Recycle MSU 2015 นะครับเป็นการแต่งกายชุดที่ประดับตกแต่งหรือตัดเย็บมาจากขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งก็จะ พิจารณาให้คะแนนตัดสินนะครับจากความคิดสร้างสรรค์
โอ้โห โอ้พี่เจี๊ยบ
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ค่ะ
ก็คือสวมใส่ได้จริง นะครับซึ่งก็เปิดโอกาสให้นิสิตและก็ประชาชนนะครับที่ชื่นชม อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อรับมอบขวดพลาสติก
ค่ะ
นับเป็นคะแนน
อ๋อ
ขวัญใจประชาชนด้วยมีโหวต
คือ มีโหวตด้วยนะคะใช้ขวดพลาสติกนั่นเองค่ะ
นะครับ ครับสำหรับชุดที่ได้รับความสนใจนะครับก็คือชุด
นี่
นางพญานกยูงสีเขียว
อันนี้ใช่ไหม สวยมาก คือจริงๆจะบอกว่าสวยทุกชุด
ก็ สวยเนี่ยแต่ไอเดียเนี่ยสำคัญนะครับเขาบอกว่าทำมาจากตะข่ายกรองแสงสีเขียว
ดูดิ
นะครับหลอดกาแฟ
ค่ะ
ช้อนพลาสติกนะครับฝาขวดน้ำพลาสติกแล้วก็เศษกระดาษออกมาเป็นชุดโอ้โหนกยูงลำแพนสวยขนาดนี้นะครับ
อลังการมากอันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่านอกจากนี้เนี่ยในงานยังมีการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบนะครับ
อืม
ตามหลัก 3R
ค่ะ
คือ reduce นะครับ reuse และก็ recycle นั่นเองครับก็เป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
อืมค่ะ โอ้สวยมากนะคะชอบชุดเมื่อสักครู่ในชุดสีดำเป็นชุดราตรียาวสวยมากไปดูอีกหนึ่งที่กันดีกว่านะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาจัดการแข่งขันกีฬาเชิงดอยเกมนะคะที่อำเภอดอยสะเก็ดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 17 แล้วส่งเสริมให้ประชาชนเขารักการออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีแต่กีฬาที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็สร้างสีสันในงานนี้นะคะก็คือการแข่งขันวิ่งหิมะ
วิ่งอะไรนะ
วิ่งหิมะที่จังหวัดเชียงใหม่พี่เจี๊ยบ
มีตกแล้วเหรอ
นี่แหละเป็นพิเศษสุดนะคะเพราะว่าที่นี่เขาใช้การวิ่งผลัดแต่เปลี่ยนจากการใช้ไม้ในการวิ่งผลัดเนี่ยเป็นการอุ้มก้อนน้ำแข็งขนาดสี่เหลี่ยมแทนอุปสรรคอย่างที่บอกก้อนน้ำแข็งไงพี่เจี๊ยบเย็นมือมากนะคะ
อ๋อ มันเย็น แล้วมันลื่นด้วย
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องทั้งอุ้มทั้งแบบกระเตงกันเข้าไปเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รีบไปให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะรีบเปลี่ยนเพราะว่ามันถือไว้นานๆเนี่ย
ส่งต่อกัน
มือมันชามากไม่ไหวแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกีฬาวิ่งผลัดที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลเลยทีเดียวนะคะแต่ก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับบรรดากองเชียร์ที่อยู่ข้างสนามเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใช่ นะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าประเดิมข่าวแรกของรายการนี้ก็เป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็วงการกีฬา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แปลกๆนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับที่จังหวัดลำปางเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาพบลูกจระเข้นะครับติด กับดักปลามานะครับ
ค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นไอเข้ที่จระเข้ที่เขาเลี้ยงไว้
มันกินไก่ป่ะจระเข้ตัวนี้
มันอาจจะไม่ใช่ Little Crocodile
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เป็น Crocodile ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไป
<laughs> ค่ะ ดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ดูนะครับภาพบรรยากาศนี่นะครับลูกจระเข้ ที่ถูกจับได้นะครับก็อยู่ในกล่องโฟมนะครับลูกจระเข้ตัวนี้เนี่ยถูกพบบริเวณ คันคลองนะครับส่งน้ำชลประทานนะครับตำบลพระบาทอำเภอเมืองเป็นลูกจระเข้น้ำจืดนะครับ
ค่ะ
อายุดูจากไซส์เนี่ยก็น่าจะสัก 6-7 เดือนนะครับก็ถูกชาวบ้านจับได้แล้วก็ใส่กล่องโฟมเอาไว้อย่างที่เห็นนะครับก่อนจะประสานไปยังทางสำนักงานประมงจังหวัดให้มารับไปนะครับด้านคุณพงเทพจันรงค์หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงนะครับบอกว่าลูกจระเข้ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นของพวกนักสะสมเหรอ
ใหญ่เหมือนกันนะ ค่ะ
อาจจะเลี้ยงเอาไว้หรืออะไรแบบนี้
พวกบางคนเขาเลี้ยงเอาไว้ดูเล่น
พวก เลี้ยงสัตว์แปลก
แต่ไม่น่าจะดูเล่นเลยดูมันดุร้ายนะ
หรือไม่อาจจะเป็นจระเข้แคระหรือเปล่า
ค่ะก็เดี๋ยวก็ว่ากัน
มันก็ถือว่าเป็นสัตว์แปลกเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะหลุดออกมาเองนะครับเพื่อออกมาหาอะไรกินตามธรรมชาตินี่แหละ
อืม
ก็ถือว่ายังโชคดีที่ยังไม่ได้ไปทำร้ายใครเข้านะครับ
ค่ะ โอ้โหดูฟันมันสิพี่
ทาง
โอ้โห
นี่เขามัดปากไว้
นี่แค่6 เดือนใช่ไหมฟันยังแหลมคมขนาดนี้
สำนักงานประมงเนี่ยก็จะนำเอาไป กักตัวไว้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะขยายพันธุ์ได้ต่อไปนั่นเองครับ
ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของหาไม่ได้นะของพี่เจี๊ยบเป็นเรื่องของจิ๋วๆเล็กๆแต่ของชูเนี่ยเป็นเรื่องของยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆกันบ้างพาไปดูนะคะงูเหลือม
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นของลูกได้ไหมลูกจระเข้ได้ไหม
เล็กๆนี่แหละเหมาะกับพี่เจี๊ยบ อันนี้พาไปดูของยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆนะคะงูเหลือมขนาดใหญ่กว่า3 เมตรนะคะเลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านของชาวบ้านที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะชุดกู้ภัยอนุภาวธรรมเนี่ยเขาจัดทีมเข้าไปตรวจสอบเลยพบว่าไอ้เจ้างูเหลือมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวเบาๆอย่างที่บอก3 เมตรน้ำหนักก็14 กิโลกรัมนะคะแบกคนเดียวก็หลังหักเหมือนกันนะคะ
ก็ประมาณขาคุณชุมานันท์
สอบ อุยตายละขา
ท่อนหนึ่ง
ดิฉันเล็กขนาดนี้ก็ยอมนะ <laughs> ก็บอกว่าจากการสอบถามเจ้าของบ้านนะคะคุณบุญสิงห์แก้วรากมุกก็บอกว่าขณะที่ภรรยาเนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่พบไอ้เจ้างูตัวนี้มันนอนขดอยู่ในห้องน้ำก็เลยรีบกันช่วยจับงูออกมาไว้ข้างนอกนะคะเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกสาวเบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเลื้อยมาจากป่าข้าวโพดที่ห่างจากบ้านไปประมาณ300 เมตรเนี่ยแหละค่ะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็นำจับไปใส่กระสอบแล้วหลังจากนั้นก็จะนำไปปล่อยป่าคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
ครับ
แหมนะ
ต้องบอกว่ายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับเทศบาลตำบลนางแลเนี่ยนะครับพร้อมองค์กรปกครองนะครับส่วนท้องถิ่นก็จัดงานเทศกาลปีใหม่ของชนเผ่าลาหูนะครับเป็นประเพณีกินหว่อนั่นเองครับ
ค่ะ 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 เป็นแบบไหนได้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
นี่นะครับ
นี่แหละ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับโดยงานเนี่ยจัดขึ้นบริเวณลานสาธารณะ
ค่ะ
กลางหมู่บ้านลิไข่นะครับนางแลในบรรยากาศภายในงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าคึกคักนะครับมีพี่น้องชาวไทยภูเขาที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนับถือผีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปพบกันสร้างความสุขความอบอุ่นนะครับพร้อมทั้งยังจัดกิจกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้พ้นภัยอันตรายต่างๆนะครับซึ่งก็ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนะครับจนถึงปัจจุบันมีการเซ่นไหว้จากเนื้อสัตว์
ค่ะ อืม
ข้าวปลาอาหารนะครับก็มีทั้งคาวทั้งหวานนี่แหละ
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงดอกไม้ธูปเทียนด้วยก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับนอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมการเต้นจะคึนะ
ค่ะ
อีกคึนี่ไม่ใช่จะคึนี่ใช่
ค่ะ
นะครับก็หรือว่าเป็นการระบำของชนเผ่าลาหูนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ไปเที่ยวงานกันได้นะครับงานเนี่ยจัดทั้งหมด10 วัน 10 คืนจนถึงวันที่29 กุมภาพันธ์ นะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดตากนะคะประชาชนชาวไทยทั้งชาวเขาเผ่าต่างๆกว่า300 คนค่ะเขาร่วมงานเทศกาลปีใหม่เหมือนกันที่นี่เขาจัดขึ้นชื่องานว่าเทศกาลประเพณีปีใหม่อิ้วเมียนนะคะที่บ้านร่มเกล้าสหมิตร
ขออีกทีได้ไหม
อิ้วเมียน จัดขึ้นที่บ้านร่มเกล้าสหมิตรนะคะตำบลคีรีราชอำเภอพบพระค่ะก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่เขา ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะในงานเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการแสดงเต้นรำชนเผ่าการประกอบพิธีต่างๆนะคะตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวแล้วก็ตนเองด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นวันครอบครัวอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะตามประเพณีก็ นอกจากนี้การเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีก็สร้างความรักความสามัคคีแล้วก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยหวงแหนในวัฒนธรรมให้คงอยู่รุ่นหลานเนี่ยสืบต่อไปด้วยรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
ครับ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับนี่แหละเมืองไทยสองสาวจะพาไปตกหมึกกัน
ค่ะ โอ้โห
ไม่ไกลไม่ไกลนะครับพัทยานี่เองครับ
ค่ะ สักครู่กลับมาติดตามค่ะ